สมมติว่านาคพา อุ้มผ้าไตรมาและเครื่องสักการะเข้ามาสู่ในท่ามกลางสงฆ์ต่อหน้าพระอุปัชฌาย์แล้ว ก็ เสร็จ หากเมื่อกราบไหว้เสร็จแล้วก็จะขอขันนาค จะว่าให้ฟังแบบอุกาสะนะ อุกาสวันทามิพันเต สัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต มยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหังทาตพัง สาธุ สาธุอนุโมทามิ อุกาสการุญญังกตวา ปัพพชังเทถะเมพันเต อหังพันเต ปัพพชังยาจามิ ทุติยัมปิอหังพันเต ปัพพชังยาจามิตติยัมปิอหังพันเต ปัพพชังยาจามิ สัพพทุกขนิสรณะนิพพานะสัจจิกรณัทายะ อิมังกาสาวังคเหตวา ปัพพาเชถะมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ สัพพทุกขนิสรณะนิพพานะสัจจิกรณัทายะ อิมังกาสาวังคเหตวา ปัพพาเชถะมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ สัพพทุกขนิสรณะนิพพานะสัจจิกรณัทายะ อิมังกาสาวังคเหตวา ปัพพาเชถะมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ เมื่อครบสามครั้งแล้วก็น้อมผ้าไตรถวายพระอุปัชฌาย์ แล้วก็ว่าอีกสามครั้ง สัพพะทุกขนิสรณะนิพพานะสัจจิกรณัทายะ เอตังกาสาวังทัตวา ปัพพาเชถะมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ สัพพะทุกขนิสรณะนิพพานะสัจจิกรณัทายะ เอตังกาสาวังทัตวา ปัพพาเชถะมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ สัพพะทุกขนิสรณะนิพพานะสัจฉิกรณทายะ เอตังกาสาวังทัตวาปปาเชถะมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ เมื่อเสร็จแล้วก็กราบ นั่งราบลงพระอุปัชฌาย์ก็พึงสอนใน เรื่องของ การบวช การสอนนี่จะสอนอย่างไรก็ได้ในแบบเขามีวิธีการสอนจะเอา ของใครก็ได้พอเป็นแนวเท่านั้นเอง เราจะใช้ปฏิภาณของตนเองสอนให้ถูก เหมาะควรแก่เวลาที่บางที ถ้าเวลามันก็ชั้นเราไปสอนมากตามแบบอาจจะช้าไป ก็สอนรวบรัดได้แต่ข้อสำคัญให้รู้จักคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณครูบาอาจารย์บิดามารดา รู้รู้เป้าหมายของการบวชรู้ประโยชน์ของการบวชอะไรเหล่านี้ เมื่อสอนให้เขาเข้าใจแล้วก็ รวมสรุปท้ายก็ต้องสอนพระกรรมฐาน อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าการบวชในมุ่งปฏิบัติพระกรรมฐานเป็นที่ตั้ง มาสอนเสร็จแล้วเราก็ให้เขา จะมอบผ้า นี่ให้ เมื่อเสร็จแล้วเราก็สวมผ้าอังสะ ให้เขาเสรณะวิธีนุ่งห่มให้เสร็จแล้วก็ไปนุ่งห่มผ้า เมื่อนุ่งห่มผ้าเสร็จแล้วให้เขามาขอ สรณศีลต่อพระกรรมวาจา อันนี้ก็เป็นเรื่อง วิธีขั้นตอนนี้ <coughs> สมมติว่า เจ้านาคในห่มผ้าเสร็จแล้วก็เข้ามา ถวายเครื่องสักการะ ต่อพระกรรมวาจาแล้วก็ ตั้งใจที่จะขอสรณศีลต้องกล่าวคำ ดังต่อไปนี้ว่า <coughs> อุกาสวันทามิพันเต สัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต มยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหังทาตพัง สาธุ สาธุอนุโมทามิ อุกาสการุญญังกัตวา ติสรเนนะสห สีลานิเทถะเม พันเต อหังพันเต สรณะสีลังยาจามิ ทุติยัมปิอหังพันเต สรณะสีลังยาจามิตติยัมปิอหังพันเต สรณะสีลังยาจามิ และพระกรรมวาจาก็ให้ศีลการตั้งนะโมให้ศีลนี่ก็ ไม่เหมือนกันกับอย่างที่นะโมสวด แต่ว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นั่นก็ว่านะโมสามครั้งแล้วก็ พระกรรมวาจาก็ว่ายมหังวทามิตังวเทหิรับอามะพันเต ต่อไปก็ให้รับไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณะคัมนังนิธิตัง อามะพันเต นี่ก็ว่าให้ศีลต่อไป ปาณาติปาตา เวระมณี ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณี อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สิกขาปะทังสมาธิยามิ อะพระหัมมจริยา เวรมณีอพรหมจริยาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณี มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณี สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สิกขาปะทังสมาธิยามิ วิการโภชนา เวรมณี วิการโภชนาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิสิกขาปะทังสมาธิยามิ นุจจขีตาวาทิตาวิสุกทัสนา เวรมณี นุจจขีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันธะวิเรปนะธารณะมันดนะวิภูสนทานา เวรมณี มาลาคันธะวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณี อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตรูปะรชตาปฏิคหนา เวระมณี ชาตรูปรชตะปฏิฆนาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิทัสสะสิกขาปะทานิสมาธิยามิ อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ เสร็จแล้วก็เจ้าหน้าก็กราบอาเนนเป็นเนนแล้วตอนนี้กราบสักครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วก็ว่า วันทามิภันเต สัพพังอปราทังขมะทะเมภันเต มยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหังทาตพัง สาธุ สาธุอนุโมทามิ เสร็จแล้วก็กราบสักสามครั้ง เมื่อกราบสามครั้งแล้วก็รับ บริขารคือบาตรจาก โยมคือโยมผู้จะเป็นผู้ประเคนบาตรนะตอนนี้เป็นเณรแล้วถ้าถ้าโยมผู้ชายประเคนก็รับด้วยมือถ้าโยมหญิงประเคนก็เอาผ้ากราบผ้ารับประเคน